วันนี้ไก่ตัวนี้เดินทั้งวัน น่าจะเดินหาเพื่อนที่เสียชีวิตไปแล้วประมาณสามร้อยตัว บ้านหลังนี้เมื่อก่อนมีไก่เยอะแยะ เดินสวนสนามกันวุ่นวายไปหมด ก็มาถึงเดือนเมษายนที่ผ่านมา ประเทศไทยร้อนจัดกว่าทุกปี ทำให้ไก่ประมาณสามร้อยกว่าตัวที่บ้านคุณยาย ต้องมาตายเพราะเป็นฮีทสโตรก วันแล้ววันเล่าที่ต้องเสียไก่ไปประมาณวันละสามสิบตัว ทุกวันต้องขนไก่ไปฝังที่หลังบ้าน แม้ว่าพวกเราจะใช้สปริงเกอร์ฉีดน้ำเป็นละอองให้ไก่ได้เข้าไปรับความเย็นอยู่ใต้น้ำสปริงเกอร์ แต่ความร้อนมันก็มีมากกว่านั้น น้ำสปริงเกอร์ก็ไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาช่วยชีวิตไก่ได้ ไก่สามร้อยกว่าตัวที่เราไม่อาจจะช่วยชีวิตพวกเขาได้ ได้แต่นั่งดูเขาตายไปวันละสามสิบสี่สิบตัว มันเป็นความเศร้ามากที่สุดที่สูญเสียพวกเขา จนในที่สุดไก่ทุกตัวล้มตายไป ก็มีไก่ที่รอดชีวิตสองตัวเป็นตัวผู้กับตัวเมีย ทุกวันพวกเขาก็จะเดินไปด้วยกันไม่ทิ้งกันและกันไปไหน วันนี้ไก่ตัวผู้อยู่ตามลำพัง เขาเดินหาไก่ตัวเมียไปรอบๆบ้าน ไปทุกซอกทุกมุม เดินแทบจะตลอดเวลา แต่เขาก็ไม่เห็นไก่ตัวเมียตัวนั้น คุณยายขอภาวนาให้ไก่ตัวเมีย เขาไปแอบฟักไข่อยู่ที่ไหน อย่าให้เขาเสียชีวิตเลย ถ้าไม่มีไก่ตัวเมียมาเป็นคู่กัน ชีวิตของไก่ตัวผู้ตัวนี้ก็คงจะเหงาหงอยน่าดู จะเดินอย่างนี้ทั้งวันเพื่อหาเพื่อน เขาคงจะรู้สึกเหงาจริงๆนั่นแหละค่ะ คุณยายเห็นแล้วก็บีบหัวใจ เดินตามเขาว่าเขาจะไปหาเพื่อนที่ไหนบ้าง ก่อนเขาเดินไปไหนก็มีแต่เพื่อนเต็มไปหมด ไม่ว่าจะปีนขึ้นไปนอนบนต้นไม้เพื่อนที่อยู่บนต้นไม้แต่ละต้น ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ตัว ก็เป็นชีวิตที่เขามีความสุขกับเพื่อนไก่หลายๆตัวที่เกิดมาด้วยกัน เขายังเดินไปแล้วก็เดินมา ใช้สายตาชะเง้อไปทางโน้นชะแง้แลไปทางนี้ เป็นเรามีชีวิตอยู่ตามลำพัง ไร้ญาติ ไร้เพื่อน ไร้พี่น้องแบบนี้ เราก็คงจะเหงาหงอยน่าดูเหมือนกัน ที่บ้านเราเลี้ยงไก่เอาไว้เหมือนเพื่อน จากแรกๆคนเอาไก่มาขายให้ เพียงสองสามตัว และไก่สองสามตัวนั้นก็จะฟักไข่ออกลูกออกมา คราวละห้าตัวบ้างสิบตัวบ้าง จนในระยะเวลาสามปี ไก่ก็เยอะแยะเต็มไปหมด มีชาวบ้านมาถามซื้อไก่ของพวกเราจะเอาไปทำอาหาร พวกเราก็ขอโทษและกล่าวปฏิเสธ ว่าพวกเราคงจะทำใจไม่ได้ที่เห็นพวกเขาโดนเชือด ทั้งไก่ทั้งหมูก็เลยเต็มบ้านของพวกเรา เป็นภาระให้พวกเราต้องซื้ออาหารสัตว์มาให้กินทุกวัน แต่พวกเราก็ยินดีที่ทำอย่างนั้น เจ้าไก่น้อย คุณยายหวังว่าเจ้าจะได้พบเพื่อนแน่นอน เพื่อนของเจ้าน่าจะไปแอบไข่และกกไข่อยู่ที่ไหน ใจเย็นๆและก็รอเขานะคะ เดี๋ยวก็คงจะกลับมา เมื่อก่อนชีวิตของพวกเขาเป็นชีวิตที่ทำมาหากิน คุ้ยเขี่ยดินหาอาหาร พอมาวันนี้ หน้าที่ของเขาก็คือเดินไปรอบๆบ้าน เดินไปตามสวนบ้าง เดินไปตรงโน้นบ้าง ตรงนี้บ้าง ทุกซอกทุกมุมเพื่อหาเพื่อน หาอย่างไรก็ไม่มีโอกาสจะได้เจอกันอีก เพราะเพื่อนทุกตัวเขาได้จากพวกเจ้าไปแล้ว โดยไม่หวนกลับมา